หนึ่งพระบวชมากที่สุด ในฤดูกาลนี้ สองฝึกตัวเต็มที่ทั้งพระผู้ใหญ่ทั้งพระใหม่สาม มีพระเป็นเนื้อนาบุญให้เต็มที่เพราะฉะนั้นสี่ประชาชนทั้งหลาย ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วอย่าไปเกะกะเกเรที่ไหนนะมีเวลาว่างนะรีบมาทำบุญฤดูกาลนี้ด้วยเพราะพระมากที่สุด และเป็นช่วงที่พระฝึกตัวเต็มที่ที่สุด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ และวันนี้นะคะเราได้นำเสนอข้อคิดธรรมะค่ะ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝึกตนของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ซึ่งนิยมตั้งสัจจะนิยมฝึกตัวในช่วงเข้าพรรษา คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายๆคนค่ะ เลือกที่จะตั้งใจทำความดี ละเว้นสิ่งไม่ดี ละเว้นอบายมุขช่วงเข้าพรรษา ซึ่งเชื่อมโยงถึงการพัฒนาตนเองที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้มาให้หลักคิดกับเราในเรื่องทำไมคนนิยมตั้งสัจจะช่วงเข้าพรรษาหลักคิดที่ลึกซึ้งสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และทำให้เรามองเห็นความสำคัญของการฝึกตัว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ในประเทศไทยของเรานี้ฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่งานสังคมเนี่ยไม่มีเพราะอะไร พื้นเดิมของเราในย่านนี้เป็นประเทศเกษตรกรรมเมื่อเป็นประเทศเกษตรกรรมแล้ว ช่วงเข้าพรรษานี้ เป็นช่วงที่ ลุยกันอยู่ในภาคการเกษตรอยู่ในท้องไร่อยู่ในท้องนาลุยกันเรื่องงานพระภิกษุ บวชมาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดไว้เลยนะเออห้ามไปค้างคืนที่ไหนก็คือให้อยู่ในวัดอยู่ในวัดทำไม พระบวชใหม่ ก็จะได้ศึกษาธรรมะกันเต็มที่เพราะตัวเองเป็นพระนักศึกษา พระบวชเก่าเป็นพระครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่อบรมไป อบรมพระใหม่ ยังไม่พอ พระเก่าก็มาประชุมกันด้วยว่าเมื่อเข้าหน้าแล้งนั่นนะควรจะไปเผยแผ่ควรจะไปอบรมประชาชนอย่างไรควรจะ มีอะไรมั่งในพระศาสนานี้ ที่จะต้องแก้ไขพัฒนากัน นี้คือในมุมมองของพระภิกษุในช่วงอย่างนี้นี่เอง ประชาชนที่ลงอยู่ในภาคเกษตรก็เต็มที่ เขาไม่ไปเกะกะเกเรกันที่ไหนไม่ไปเฮฮากันที่ไหนเป็นฤดูกาลที่เอาจริง เอาจริงกับอะไรเอาจริงกับครอบครัวเอาจริงกับอาชีพเพราะผิดพลาดฤดูกาลนี้แล้วก็จนทั้งประเทศจนกันทั้งครอบครัวกันนั่นแหละ เป็นช่วงที่เอาจริงและใครไปเหยาะแยะไม่ได้เหมาะเหลือเกินใครที่กินเหล้าเมายามาก่อนนะจะกินเหล้าเมายานะเสียงานเสียการเสียครอบครัวเสียเศรษฐกิจทั้งหมดไปนั่นแหละเหตุนี้ ฤดูนี้ จึงมักจะเป็นฤดูกาลที่ว่าพระก็ตั้งใจฝึกอยู่แล้วหนึ่งพระบวชมากที่สุด ในฤดูกาลนี้สองฝึกตัวเต็มที่ทั้งพระผู้ใหญ่ทั้งพระใหม่สาม มีพระเป็นเนื้อนาบุญให้เต็มที่เพราะฉะนั้นสี่ประชาชนทั้งหลาย ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วอย่าไปเกะกะเกเรที่ไหนนะมีเวลาว่างนะรีบมาทำบุญฤดูกาลนี้ด้วยเพราะพระมากที่สุด และเป็นช่วงที่พระฝึกตัวเต็มที่ที่สุดแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นตัวเองนั่นแหละพระก็ยังฝึกตัวให้ดูตัวเองก็เอาจริงเอาจังกับ อาชีพของตัวซึ่งส่วนมากอยู่ในภาคการเกษตรแล้วแก้ไขตัวเองด้วยกินเหล้าเมายามาเท่าไหร่ฤดูกาลนี้กินเหล้าเมายาแล้ว เสียงานการเกษตรของตัวเองหมดนะไม่ได้เอางานเอาการให้เต็มที่ แล้วมีความดีอะไรอย่างอื่นที่อยากจะประพฤติก็ประพฤติฤดูนี้เป็นไงล่ะเข้าพรรษาเป็นเพื่อนพระ เข้าพรรษาเป็นเพื่อนพระคือฝึกตัวไปด้วยกันถ้าฝึกตัวกันจริงๆสามเดือนนี่นิสัยดีๆคุณธรรมดีๆคงฝังใจเข้าไปเยอะเชียวพอออกพรรษา ฝึกต่อนะไม่ใช่ไปโยนทิ้งกลับไปสัมมาเลเทเมา เพราะฉะนั้น ฤดูเข้าพรรษาเป็นฤดูของการฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง จึงทำกันให้เต็มที่อย่างนี้รีบดัดสันดานตัวเองเสียออกพรรษาแล้วจะได้ชื่นใจว่าเออเราเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วสมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาแล้ว ได้ฝึกตัวดีแล้วพอออกพรรษาปุ๊บไอ้เร็วๆทั้งหลายที่ขว้างทิ้งไปแล้วนะข้าพเจ้าจะไม่ให้มันกลับมาอีกไอ้ที่เขาอธิษฐานเข้าพรรษานะเขาอธิษฐานอย่างนี้ พอออกพรรษาปุ๊บก็ไอ้เร็วๆทั้งหลายทั้งหลายที่เขาเจ้าทิ้งไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะ อย่างนี้ มันจึงเป็นอธิษฐานพรรษาที่สมบูรณ์ เมื่อสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ถามพระเณรทุกรูปเลย ท่านพรรษานี้อธิษฐานทำความดีพิเศษกับตัวเองว่ายังไง ไล่ไปต้องบอกให้หลวงปู่ทราบ แม้กับเณร หลวงปู่ก็ไล่มีอยู่พรรษาหนึ่ง หลวงปู่ถามเณรตัวเล็กเลยล่ะไล่ไปทีละรูปละรูปเณรพรรษานี้จะทำความดีอะไรพิเศษ เณรหันซ้ายหันขวายกมือกับหลวงปู่ หลวงปู่ครับ พรรษานี้ <laughs> ผมจะไม่แอบกินข้าวเย็นครับ <laughs> หากันตึงทั้งหมดนะหลวงปู่ไม่ว่าเณรนะครับเออเณรเรารักษาให้ดีนะถ้ารักษาสัจจะนี้ได้แล้วก็เออเป็นปากพระร่วงเดี๋ยวต่อไปทุกคำพูดจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าเสียสัจจะเราไม่ได้เจ้านะ เณรก็ครับ เณรหลวงปู่ยังเคี่ยวเข็นอย่างนี้พวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ ยิ่งต้องให้เยอะกว่านั้นใครยังไม่ได้ตั้งใจ ทำความดีเป็นพิเศษเพื่อตัวเองนะคืนนี้ไปอธิษฐานซะจะทำความดีพิเศษอะไรไปอธิษฐานแล้วทำให้ได้ จะได้เป็นความดีพิเศษในพรรษานี้ จะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวข้ามชาติไปด้วยเจ้าค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเป็นฤดูกาลแห่งการฝึกฝนและขัดเกลาตัวเอง ทั้งสำหรับพระสงฆ์และฆราวาส พระสงฆ์ใช้เวลานี้ในการศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น เพื่อพัฒนาตนเอง และเตรียมเผยแผ่ธรรมะในอนาคต ขณะที่ประชาชนโดยเฉพาะในภาคเกษตร ก็ทุ่มเทกับงาน และถือโอกาสละอบายมุขเช่น เหล้าและยาเสพติด ซึ่งอาจทำลายชีวิตและการทำงาน การตั้งสัจจะหรืออธิษฐานในช่วงนี้ จึงเป็นเหมือนการดัดสันดาน เปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีและเพิ่มคุณธรรมในใจ หากปฏิบัติอย่างจริงจังตลอดสามเดือน ความดีเหล่านี้จะฝังลึกในตัว เมื่อออกพรรษาแล้วควรรักษาความดีนั้นไว้ ไม่กลับไปเป็นนิสัยเดิม ช่วงเข้าพรรษาจึงถือเป็นโอกาสสำคัญของการพัฒนาตนทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องทำไมคนนิยมตั้งสัจจะช่วงเข้าพรรษา ซึ่งหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านก็มาให้หลักคิดกับเราไว้ว่า ช่วงเข้าพรรษาเป็นฤดูแห่งการฝึกหัดขัดเกลาตนเองนะคะ ทั้งสำหรับพระสงฆ์และฆราวาส พระสงฆ์จะใช้เวลาช่วงนี้นะคะ ในการศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น และปฏิบัติตัวให้เป็นต้นแบบที่ดี และใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ เตรียมการเผยแผ่ธรรมะในอนาคตส่วนฆราวาสเองนะคะ ก็ใช้โอกาสช่วงนี้ค่ะ ในการตั้งสัจจะละเว้นอบายมุข ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ละเว้นพฤติกรรมเสียๆที่มาขัดขวางความเจริญนะคะ และก็เป็นโอกาสในการสร้างความดี สร้างคุณธรรมให้ติดตัวไปทั้งภพนี้และชาติหน้าค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโว ได้ความเป็นต้นแบบจากท่านในเรื่องของความอดทนและความเคารพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อีกอันนึงครับที่เห็นเลยก็คือท่านบอกว่าแม่พิมพ์ของชาติเราจะต้องให้เขาเป็นต้นแบบทางด้านศีลธรรมก็ต้องเริ่มจากเมื่อได้ฟังคำเทศสอนแล้วก็ต้องมีการลงมือปฏิบัติด้วยจากพนาวัดก็มาที่เวิลด์พีซช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการขยายการอบรมมีผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาครับแล้วก็มีผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาพาผอ.โรงเรียนผอ.โรงเรียนพาครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางครุสภา หลวงพ่อท่านบอกว่าธรรมะของพระพุทธองค์ จะสำเร็จผลได้เมื่อศึกษาแล้ว ก็ต้องเอาไปปฏิบัติถึงจะมีฤทธิ์อ่าใช้คำนี้ครับถึงจะมีฤทธิ์เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ทุกคน ก็จะได้รับการฝึกฝน อาจารย์กลับไปแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ กับเด็กๆกับลูกศิษย์ของตัวเอง ก็คือสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกได้สอนไปก็ได้ฟังหลายๆท่านมาหลายๆครั้งนะครับ เอาว่าครั้งล่าสุดนี้เลยนะครับทีมงานของทางชมรมพุทธศาสนาสากลก็เข้าไปกราบรายงานท่านครับ ก็รายงานถึง จำนวนผู้ที่จะได้รับรางวัลก็ในเชิงดีเทลก็ว่ากันไปแต่ตอนจบ ท่านก็ไม่ทิ้งหัวใจของความเป็นครูครับ ท่านก็บอกว่าท่านก็แนะนำ ทุกคนที่มาอยู่ในองค์กรท่านบอกว่าในทีมงานที่ได้ไปนะครับท่านบอกว่าสำหรับคุณธรรมที่พวกเราต้องมีประจำตัวคือ ความอดทนและความเคารพอพอเราฟังรู้สึกเออ โดนใจเราครับแล้วท่านก็บอกอีกอันหนึ่งว่าแต่สำหรับ ที่เราจะต้องอยู่กันเป็นหมู่คณะขออนุญาตใช้คำท่านนะครับพวกมึงต้องมีต้องใช้หลักธรรมอปริหานิยธรรม พอเราฟังเสร็จโอ้ เราก็มาดูเออเนาะ หัวข้อนี้เราก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษาพอเรายิ่งฟังท่านเราก็ยิ่งมั่นใจว่าเออเนาะเราจะต้องเอาสิ่งที่ท่านเน้นย้ำเนี่ย มาทำให้ดียิ่งขึ้นไปเพราะเราก็เชื่อมั่นว่าธรรมะของพระพุทธองค์เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งได้ฟัง คำแนะนำคำโอวาทจากท่านเนี่ยในเรื่องของส่วนตัวก็คือความอดทนความเคารพในแง่ความเป็นทีมก็คืออยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ ต้องเอาหลักธรรมอปริหานิยธรรมมาใช้ครับอันนี้รู้สึกว่าประทับใจและก็ยังคงใช้อยู่จนถึงณปัจจุบันนี้ครับ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณสันติ รุ่งสุขพลากร ประธานชมรมพุทธศาสตร์สากล ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก หัวหน้าอาสมอุบาสก ที่ท่านได้มาแชร์ประสบการณ์ธรรมะที่ได้จากหลวงพ่อทัตตชีโว และเห็นความเป็นต้นแบบจากท่าน ซึ่งหลวงพ่อนะคะก็เน้นย้ำกับลูกศิษย์ค่ะ ว่าอยากให้ลูกศิษย์มีหัวใจของความเป็นครูโดยเริ่มต้นจากการฝึกฝนตนเองนะคะ ให้มีคุณธรรม เป็นต้นแบบที่ดีให้กับคนอื่น ต้องมีความอดทนและความเคารพนะคะ และท่านยังแนะนำให้ใช้หลักอปริหานิยธรรมนะคะ ในการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาร่างกายที่ต้องรักษาเอาไว้ให้ดี เพื่อการพัฒนาตนเองและสอนศีลธรรมให้กับชาวโลก ทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของหลวงพ่อค่ะ ที่อยากจะสร้างบุคคลต้นแบบด้านศีลธรรมเพื่อที่จะสืบทอดธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยั่งยืน ในครั้งหน้าค่ะ เรายังมีเรื่องราวธรรมะที่เข้มข้น ที่คุณสันติรุ่งสุขพลากรจะมาถ่ายทอดธรรมะให้เราได้ฟังกันต่อ ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE Variety เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE Variety ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ